เข้าพรรษานี้เพื่อนๆปฏิบัติธรรมที่ไหนกันคะ วันนี้มาฟังวิธีการเลือกสถานปฏิบัติธรรมสำคัญมากนะคะ ข้อแรกเลยก็คือเพื่อนๆจะต้องรู้ก่อนว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่ที่สอนให้เรานั้นหายใจถูกต้องนะคะ การหายใจถูกต้องก็คือการหายใจช้าๆนะคะ ไปศึกษากันตามหลักการแพทย์แล้วการหายใจถูกต้องเป็นอย่างไร ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องศึกษาก่อนที่จะลงมือทำนะคะ สอง ต้องไม่ใช่สถานที่ที่เพื่อทำพิธีกรรมต่างๆที่ที่มันมากเกินไปกว่าการปฏิบัติธรรมหรือการฝึกสมาธินั่นเองนะคะ บางพิธีกรรมเนี่ยอาศัยอย่างอื่นที่เพื่อนๆมองไม่เห็น ซึ่งถ้าหากคุณจิตตกสภาพจิตใจย่ำแย่ซึมเศร้า เข้าไปในสถานที่ที่มีพลังงานลบๆหรืออาศัยอย่างอื่นอย่างเช่นมนต์ดำหรืออะไรที่ไม่รู้จักอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะสำคัญมากอ่าปอเคยมีประสบการณ์ในตรงนี้ สี่เพื่อให้เกิดความสงบ และเหมาะสมในการปฏิบัติธรรมควรจะเป็นสถานที่ที่สงบเรียบง่ายนะคะ ไม่มีอะไรนอกเหนือไปกว่าการเป้าหมายที่จะปฏิบัติธรรมให้เข้าใจให้สำเร็จและการฝึกสมาธิที่ดี สี่ในยุคที่เต็มไปด้วยไม่ว่าโจรมิจฉาชีพหรืออะไรต่างๆผู้คนที่ไม่หวังดีเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยถ้าเพื่อนๆเป็นผู้หญิงควรจะบอกคนในครอบครัวว่าเราไปที่ไหนอะไรยังไงและควรจะมีเพื่อนไปที่นั่นด้วยนะคะควรจะไปกันเป็นกลุ่มนะ ห้าเช็คสภาพจิตใจของตัวเองด้วยเรารู้เราอยู่ในสภาพที่แย่สภาวะที่มันแย่หรือเปล่านะคะทุกๆครั้งที่เบาสอนฝึกสมาธิเบาจะบอกก่อนว่าเพื่อนๆจะต้องมีความสุขให้ได้ก่อนรู้สึกดีก่อนจิตใจเข้มแข็งก่อนเพราะถ้าจิตตกและซึมเศร้าแล้วคุณนั่งสมาธิแล้วเปิดเห็นมิติต่างๆแล้วก็คุณอาจจะเห็นจิตวิญญาณชั้นต่ำนะคะอาจจะเห็นถึงขั้นเปรตสัมภเวสีสิ่งที่มันชั่วร้ายก็เป็นได้เพราะฉะนั้นมีความสุขให้ได้ก่อน หกถ้าต้องการบวชเพื่อแก้บนการุณาบวชเพื่อแก้บนตั้งใจปฏิบัตินะคะสิ่งที่เพื่อนๆมองไม่เห็นนั้นมีอยู่จริงตั้งใจทำนะคะอย่าเพียงแค่นุ่งห่มแล้วก็โกนหัวแล้วก็สึกแค่นั้นไม่ได้ เจ็ดหากไปสถานที่ใดแล้วเกิดมึนๆจะอ้วกจะอ้วกไปรับพลังงานลบผู้คนที่ไปเราก็ไม่รู้จักเยอะแยะมากมายสถานที่ มืดๆในป่าในถ้ำอะไรต่างๆเนี่ยต้องเกิดต้องระวังพอตัวนะคะเพราะฉะนั้นหากเกิดอาการแปลกๆให้รีบกลับบ้านนะคะพักผ่อนอยู่ที่บ้านดีที่สุดแล้วค่ะ จงเป็นตัวเองค่ะอย่าปล่อยให้วิญญาณอื่นนั้นเข้าแทรกอย่าปล่อยให้จิตแฝงเกิดขึ้นนะคะนักปฏิบัติธรรมหลายคนอาจจะชื่นชอบที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆแต่ว่าถ้าคุณมองไม่เห็นแล้วคุณได้ยินแล้วเขาขออนุญาตมาอยู่อะไรกับเราเนี่ยต้องระวังมากๆนะคะสิ่งนี้อย่าไปยอมรับอะไรที่ไม่ใช่เรา ถ้าเป็นผู้หญิงแนะนำให้เป็นสถานที่ที่มีแม่ชีคอยดูแลแล้วก็ มันจะดีอย่างยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะคะเพื่อความสะดวกใดๆทั้งปวงเลยค่ะ